สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีผู้ติดตามช่องพ่อลูกสองบ้านดอนนะครับผม และก็กราบสวัสดีนะครับผม น้าๆ นะครับผม ผู้ที่ชอบในการแต่งรถไถนะครับผม มื้อนี้พ่อลูกสองบ้านดอนนะครับผม ได้สั่งนี่นะครับผม เป็นท่อลั่นนะครับ พักลั่นนะครับผม ลั่นกลางๆ นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นปลายท่อนะครับ ที่พ่อลูกสองซื้อมาก่อนท่อพักนะครับพี่น้อง ก็ใช้ไปจนละดำแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวพ่อลูกสองก็สิเอาใส่เองนะครับผม พ่อลูกสองประสบปัญหานะครับ ซุบข้อต่อนี้นะครับ ที่ซุบเข้าท่อเดิมนะครับผม หมุนเข้าไปแล้วนะครับผม ปรากฏว่านะครับ ท่อไอเสียตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพ่อลูกสองพาไปเบิ่งนะครับ นี่นะครับผม รถพ่อลูกสองเป็น L34 นะครับผม นี่นะครับ ใช้น็อตบีบ บีบ บีบหลายนะครับพี่น้อง แล้วท่อนี่บางนะครับ เราก็เลยพับเข้าไปนะครับผม ทำให้บ่ค่อยอยู่นะครับพี่น้องนะครับ บ่อยู่นะครับ ก็ย้อนพับเข้าไปนะครับ เพราะว่าขันน็อตเข้าไป ขันน็อตเข้าไปนะครับ เห็นสิเชื่อมก็เสียดายนะครับผม เสียดายท่อพักเก่านะครับ พ่อลูกสองก็เลยตัดสินใจซื้อพักใหม่มาซุบ มาสวมเลยนะครับผม มาสวมเข้าไปในรถเลยนะครับ ในท่อเลยนะครับผม ก็เลยสิมาเปลี่ยนนะครับผม จากเสียงธรรมดาเสียงเดิมนะครับ ก็สิกลายเป็นลั่นกลางๆ นะครับพี่น้อง กลายเป็นลั่นกลางๆ นะครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนกันเลยนะครับผม เดี๋ยววิธีการเปลี่ยนก็บ่ยากนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนกันเลยนะครับ นี่นะครับพี่น้อง หลังจากพ่อลูกสองถอดฝาครอบนี่ออกแล้วนะครับ แล้วก็ถอดน็อตนะครับ สี่ตัวนะครับ นี่นะครับ ถอดน็อตสี่ตัวตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ พ่อลูกสองถอดไปแล้วนะครับ เหลือตัวเดียวนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับผม แล้วก็ยกพักเก่าออกได้เลยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพ่อลูกสองขอถอดน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับพี่น้อง หมุนออกง่ายๆ นะครับผม เพราะว่าพ่อลูกสองหมุนแล้วนะครับ แล้วก็ยกพักเก่าออกไปเลยนะครับ ประเก็นก็ใส่ตัวเดิมนะครับผม พักเก่านี่ก็หนักนะครับพี่น้อง หนักหลายกิโลนะครับ นะครับ แล้วก็มาเอาพักตัวนี้นะครับผม BS นะครับผม ที่พ่อลูกสองสั่งมานะครับ มาใส่กันเลยนะครับ แป้นก็เข้ากันได้พอดีนะครับผม กับแป้นเก่านะครับ ของรถไถเฮานี่นะครับ จับน็อตกันนะครับผม เดี๋ยวเฮ็ดแล้วๆ ก็สิพาพี่น้องฟังเสียงนำนะครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับ พอดีเป๊ะนะครับพี่น้อง ข้อดีก็คือว่าเขม่าบ่ตกค้างนะครับพี่น้อง เขม่าของรถนี่สิบ่ตกค้างนะครับ เดินได้สะดวกนะครับผม ถ้าเขม่าตกค้างแล้ว รถก็สิอืดนะครับพี่น้อง อยู่ในท่อเก่านี่น่าจะตกค้างหลายนะครับ หนักซะเหลือเกินนะครับพี่น้อง ลูกสองก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้มาใส่เบิ่งนะครับพี่น้อง เพื่อรถแรงขึ้นกว่าเก่า <laughs> กับเสียงก็สิบ่น่าสิหนวกหูนะครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นเสียงลั่นกลางๆ นะครับผม บ่ได้ดังแฮงนะครับ กระดอนะครับ เดี๋ยวขอขันน็อตเข้ากันนะครับผม ให้แน่นเลยนะครับ ยึดน็อตให้แน่นเลย นี่นะครับพี่น้อง หลังจากเอาครอบใส่แล้ว พ่อลูกสองก็สิเอานี่นะครับ ปลายท่อเก่านี่นะครับ ใส่เลย เป็นท่อปลายยาวนะครับผม ปลายยาว 60 เซนนะครับ ปลายนี่นะครับ ปลายแหลมนะครับผม ยาว 60 นะครับ นี่นะครับ ก็สิได้อยู่ประมาณนี้นะครับผม สวยงามเลยนะครับผม กับ L34 ตัวนี้นะครับ L34 รถพ่อลูกสองนะครับ หลายปีแล้วนะครับผม รถ 15 ปีแล้วนะครับ แต่ว่ามาอยู่นำพ่อลูกสองนี่ประมาณ 7 ปีนะครับ ที่พ่อลูกสองซื้อมือสองมานะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยนะครับผม เดี๋ยวพ่อลูกสองสตาร์ทเสียงให้ฟังนะครับผม เดี๋ยวขึ้นฟังเสียงกันเลยนะครับ พ่อลูกสองก็บ่ทันได้เมี้ยนเครื่องมืออยู่นะครับพี่น้อง เสียงก็ลั่นอยู่นะครับ เดี๋ยวเหยียบให้เบิ่งอีก ก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็บ่ถือว่าดังคักนะครับผม ก็ลั่นกลางๆ นะครับ ก็พอขับมันนะครับพี่น้องนะครับ ถ้าไปไถไปปั่นก็มันนะครับผม สำหรับผู้เหยียบนะครับผม ก็สิบ่น่าสิหนวกหูปานใดนะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพ่อลูกสองสิเอากระโปรงลงนะครับ นี่นะครับผม ใส่เข้าไปแล้วก็สวยนะครับ ปลายท่อยาวๆ นะครับผม รถเก่าแล้วก็ต้องเสริมจักหน่อยนะครับพี่น้องนะครับ เพื่อความเป็นตาเบิ่งจักหน่อยนะครับ ผานนี่ก็ถอดไว้นะครับผม เพราะว่าได้เอาขุดมันนะครับผม ได้ไถมันนะครับผม ครับ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์นะครับผม พ่อลูกสองก็ฝากพี่น้องนะครับผม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับผม ให้พ่อลูกสองบ้านดอนนะครับผม เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ พ่อลูกสองก็สิ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ